อ่าหอดแล้ว
ลงไปเลยพวกเรา เราจะลงไปเลย
โอ้บรรยากาศดีเว้ย
บ่หอนหรอกจ้ะ
คือว่าคือว่า โอ้โอ้ยมาหอดเด็ดเลยตัว อู้ เด็ดครับมื้อนี้
ปลาบูบ่
มาเลยครับมาคลิปแรกก็มาเลยครับ
โอ้
เสียน ป้ายังครับนี่
ปลาบูปลาบู
โอ้ที่เด็ดครับที่เด็ด
จำเอ๋ไปไต่เฮ็ด ไปหาเฮ็ดอีกแล้ว แป้ว
โอ้ยมันก็ได้เฮ็ดเบ็ดใหม่แล้วเนี่ย
กินเลิกซ้ำ
กินเลิก
มัน
โอ้ยแต่ได้ปลาบูตัวหนึ่ง
ไป
มาพี่มาพี่
มาก็บอกกู
เอามาเบิดแล้วบ่
มาก่อนมาบอกไป
นี่ได้เปิดวงใหม่กูยังออย
อีกตัวหนึงบ่
เพิ่นว่าสิมานี่
กูเดียวกู
มึงมาแต่ยังไหน ว่าแต่มากับงุ่มบ่ได้ มองมาแต่ยัง ไม่ได้
มากูลงไปเลยกูตัวมึงมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ายังบ่เขา
กดปลาก่อน
บ่ให้คนมาเล่นกันยังเจ้าของอ้อยไว้ก็มาเล่นเจ้าของ
ไป
เดี๋ยวจะใส่หัวใหม่
ก็เลยไปหาอยู่ห้อง เดี๋ยวค่อยมาใส่ให้กูมึงโยนไปก่อน
อันนี้ปลาพี่ไอ้
หาอยู่ห้องก็บ่เห็นเลย
ปลาพี่ไอ้ไปคนก่อน
กูหลงแม่งเมา
เอออุ้ยตัวไหนกับที่ป้าบูคือเล่าละมันยังเมา
อู้มันปลาบูอีอะขึ้นเนาะมังหันเนาะที่บ้านไผ่มัน
กินแล้วมันดักเป็น
เออ เอาเอามันจมคือลอยขึ้นมาอยู่ซื้อบตีบา โอ้ย วันปนินยัง
มันก็ใหญ่เติบด้วย
กันกับหัวซื้องานมันก็อ่อนกันพี่น้อง
โอ้ยเหยื่อกุ้ง
เยียกุ้ง
เด็ด มาหอดปึ๊บได้ปลาบูเลยเว้ย ที่เด็ดอีหลี
โมโหน้ำก็ตื่น
อู้
ใหญ่เด้
ปลาคือหลาย
โหแต่ว่าใหญ่ละ
ถ่ายหอดป้าหน่อยเลยนะ โอ้โหไปน้ำตาย
เซียนเอกเซียนเอกว่าจังไดครับเซียนเอก
บ่มาหรอกครับมื้อนี้
ได้ยักโตแล้วครับมื้อนี้
เห็นป้าสองสามตัว
โอ้
ใหญ่เด้ตัวนี้
โอ้เด็ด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 โอ้
แต่ของกูบ่ แต่ของกูบ่มีโอกาส
ปลาบ่อนครับปลาบ่อนปลามากินครับ
เห็นว่าใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกินไป
เนี่ยเก่าอยู่
ชุดหนึ่ง แต่ทีวีชุดหนึ่งมีโอกาส
เดี๋ยว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
จับเดี๋ยวไอ้เต้า
เอา โอ้โห บ่มีครับผม
ไหลขอเดียวยังจับถือเลย
บัวลืมไปว่ามีงานใหม่เพิ่ม
บ่ผ่าน บ่ผ่าน
ลืมลืมว่ามีงานใหม่ข้างบน
กูเองจะซับไง
นี่ละตีว่ากูก็ลืมไปยังมากลัวแต่อยู่หลังอบต
จับเลยจับเลยโอ้ยบ่บอกปลาเยอะเนาะมันคม
สับจนปากขาดก็มีอยู่
ว่าเอาสะบัดคอเบา
แม่น
ติดออกมานำ
<laughs>
ใส่รุดลอยทอง
ใส่หลุด
โตลืมโต มันเหตุการณ์คือจังเป็นตาโตงามอยู่ตัวนั้นก็ว่าสิเฮ็ดให้เอ้ย
ฟังนี่มันมาซื้อว่ะ
หมายเป็นไงเงี้ยว่าป้าใหญ่โดยเฉพาะ
เขาว่าเขาสิมาบ่มาเขาว่า
มัน
แต่เขาว่าสิมาหนีกัน
เขาว่าสิมาหนีกันนั่นล่ะ
คุยกันว่า เออมา
ว่านมางรถ
มาแล้ว ว่านหมางรถเลยเนาะ
แต่เรื่องจะไปรบกวน
เข้าบอก บอกเขาจะได้ก็ต้องขี่ จะเอาหน่อย
โอ้ย เข้าแล้วครับ ปลา ปลาเข็งน้อยครับ
มันหน่อยเด้ออันนี้เขาเอิ้นปลาเค็งใหญ่แล้วกับตัวซ้ำนี้
โอ้บ่น้อยครับ ปลาเข็งใหญ่เติบครับ เซียน เซียนท็อปครับได้ เซียนเอกว่าจั่งใดครับ บ่ทันเห็นพอโตเลยครับ
เนี่ยมึงคือว่าถุงกูมามันยาไปใส่
เซียนเซียนเอกคือนิ่งแท้วะ
ไหลอยู่ครับ โอ้ยนะอาการเป็นไง
โอ้ย เขารอปลาใหญ่ ปลาน้อยบ่เอาอะเซียน
ว่าไงตรงนี้แม่จังหน่อย
อืมกลายเป็นของกูละถุงอันนี้
โอ้โห
หัวแต่เต้นนั้นหนึ่งเด้อเอ้ย
แต่แต่นี่ของกู
โอ้โห
กูเดี๋ยวใส่ถุงเขียวเลย
แต่อันนั้นละมึง
โต๊ะโต๊ะ โต๊ะปลากับถุงนี่
เฮ้ยเขาเฮ็ดให้ป้าบ่ตายเนี่ยก็ตายดอกของไอ้เจ้านั่น
อืม ไปรอรอรอครับ รอ
นั่นถุงกันหาน่ะกูโยนป้าบ่ถือหูถุงลายเทื่อละจำลงน้ำจำลงน้ำ
บรรยากาศสดชื่นครับ
นี่นะหูหน่อยตัวหูตรงนี้นี่
สามอันกูเล่นไปก่อน
ไทบ้านครับ ไทบ้านหากิน ไทบ้านฟิชชิ่งครับ เรียบ เรียบร้อย
มึงจะเกาะไปยังไง
เสร็จแล้ว ยังกอท้องกอแขน บ่ได้กอปาก <laughs> มากอแขน กอท้อง
ซับถือ
มันสิหลุดได้แขวมันกอท้อง อือ
แล้วก็ทองที่ซับถือมันเลยมันลงกัน
นะ
หาทางไปอยู่ต้องเอาป่ามาก่อน ก็แหวนของก่อน บอกมัน
อืม ได้แล้วครับเซียนไทยตัวแรก เบ็ดของ เรียบร้อย บ่กอปากครับปลา กอท้อง
นี่นะเขาเรียกว่าซับสวน
<laughs>
อาจารย์ทองสอนตัว
สับสวน
ซับสวน นั่นจะลงนี่เลย
เอาเอาปลาออกก่อนมันสิหลุด <laughs> ยังแต่ตัวน้อยๆ
ซับสวน
อืม
เมื่อกี้
มาแล้วมาแล้วหักออกบ่นี่ เว้ย
บ่ได้ดอกฮักฮัก
โอ้ มาแล้วครับตัวแรก
พอได้ถอดอยู่พอได้ปุน
พ้นเลยวะ
พอเหลียวเข่าอยู่ครับตัวหนึ่ง
เออ
ตัวหนึ่งอิ่มเพื่อนครับ
มาแล้ว
ถึงครับถึง
ปลาเข็งครับ
ปลาหมอครับ
เป็นไง
อย่าว่าปลาขิงเดี๋ยวไทยบ้านผมไม่รู้
มียาบอนี่ตะคิง
โอ้
อย่าว่าปลาขิงเดี๋ยวไทยบ้านผมไม่รู้นะ
ปลาหมอครับปลาหมอ ไทบ้านครับไทบ้านปลาเข็งคือปลาหมอครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับช่วงนี้ เซียนไทยเพิ่นแปดเปิดแหนครับ
ครับสามชั่วโมงเลยตัวนึง
กูเลยว่ายึกยือยึกยืออยู่
ที่เด็ดครับ
จำนี่กูก็ซับถึง กูเลยยึกยือยึกยือมันอีหยัง
สุดยอดเลยครับ หน่อยก็นิ้วก้อยอีก
โอ้กูซับถึงอย่างไร เอ
เซียนอีหลีเซียนอีหลี
อซับแบบเต็มปากพี่น้อง หมาก
บางได้ทุก
หมากเบ็ดเขาสุดยอดครับซับได้ทุกปากครับ
แต่ว่าอยู่หลัง อยู่หลังอบตมันตัวใหญ่กว่านี้คือซับบ่ถือเงาหมู่อะ
เออ กู
หน่อยก็หน่อยโพด
เกี่ยวหลัง
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ใช่ละ อืม
ใส่กำลังงาม
โอ้ใส่กำลังงามเลยครับ
ใส่กำลังย่างครับผม
อืมเสี้ยนจอบครับตัวนี้
ปลาหมอครับปลาหมอ
เสี้ยนจอบคือว่าครับนี่แหละครับบักมูขี่ครับ โอ้เพิ่นได้ปลาครับวันนี้ได้อีกแล้วครับ โอ้ใส่กำลังงามเลยครับ
ใส่งามมือสามตู้กูอิ่มแล้วสองตู้อิ่มแล้ว
โอ้โหกินเลิกครับกินเลิก
จำข้อได้ครับ
<laughs> เอาออกมาได้แล้วครับ
มองเห็นแล้วครับนั่น
พอสามตู้พอใส่
ใส่ของครับบ่มีปล่อยครับ
มึงเมามากมึงเด็ดเลยมึงหมูบอย
ไปเขียวเอาแมงเมา <laughs> ไปไปลงใหม่ลงใหม่
มากามาเข็นเข็นมึงเหมือด
อืมข้าวก่อน หน่วย
ไปมองได้เลย
เร็ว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 
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
เร็ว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 
มัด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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอยู่อยู่ดอกอย่างอยู่อยู่
โอ้ยขอหลัง
โอ้ยกว่าหลังหามเอ้ย
โอ้ยขอหลังปลานิ่นหางเอ้ยเสียบเสียบว่าซั่น
เสียบเสียบครับ
ค่ายคนเด้
โอ้ยกับเบิ่งขั้นเบ็ดเนี่ยนั่น
<laughs> ยังไงคน โอ้
มันหลากของกูไปใส่หอดบัว
สุดยอดเลยครับ
เออ มันก็นั่นอยู่ตัวนั่น
เฮ้ยไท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 ยของ
มันดึง
สายสวิง
มึงกันเลย
โมโหมันตกของกูไปแล้ว
นี่บ่ได้เอามา
สวิงสวิงสวิง
สวิงบ่ได้เอามาบ่
ขอหลัง
โอ้แม่ไข่แม่ไข่รุดบ่นั่น
สวิงมันหนีบดิ เซฟสวิงมันหนีบว่ะ
เบิ่งเงินจังได๋ล่ะจังได๋เนาะ
สวิง
นี่ละไกลๆมา
สวิง
นี่เอานี่ใส่นี่
เออนั่นละเออต้นนั้นบางเนกก็สอนเลยแม่เนก
เออส่วนเอาไปเลยนั่น
นี่นี่นี่เอานี่ก็ได้นี่
บางเนกใหญ่กว่า
มันนั่นดีกว่า
เออ
เออ
โอ้ปลานิลหน่อยหามเลย
สิบสิบคนนะ
เสียบเสียบเสียบ
ไปกับแม่มาเขาปลามันก็พ่วงกันมาแล้วพายุมันตัวหลัง
เอ้ย
สิบสิบ
สิบมา โมโหแล้วมันมีใส่เนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปใส่หาลูกแล้วกัน มันเหลี่ยม บอกว่าว่ามันอย่างอยู่อยู่มันก็แปลกๆอยู่แต่ว่าอย่ามันจังหวะมันยาวนะ
โอ้ยกยก
เอาเอากดเอานี่
ไม่ตึก งามอยู่ครับงามอยู่ใส่นี่
เนี่ยยังมารู้ดอกว่าอยู่
เขาบังไข่อยู่นี่
มึงก็โยนบ่ได้คือเก่าล่ะมึงบ่ปวดให้เขานั่นมึงอยู่ตรงกลาง
มาปวดเอา
มึงเบิ่งแนวกูของยังตัวของยัง
กูตื่นเบิดหามึง ไปบ้านของของกูหอดสุดเนี่ย
เซฟเซฟเซฟ
ใกล้
กูจำนี่ก็เอาไว้ปลาธรรมศาสตร์
เนี่ยว่ะมันบักใหญ่เลย
โอ้ยใหญ่ครับใหญ่
แห้งขนาดเลย
ใหญ่เติบใหญ่เติบ
บัวบัว มันยั่งคือข่อยบ่ฮู้คันนี้นะมันยั่งเลยบ่ฮู้มันสิมาบ่
บ่แม่นมันบ่แม่นกอปากนำหั่นล่ะ
ยังเลย กินหยังกินแมงเม่าบ่
บ่ล่ะบ่ล่ะ
มันกอหลังนี่ล่ะ
แลนหา แต่มันก็ดีแล้วมันถือหมองเหนียวมัน
โอ้ถือถือจังได๋มันก็เป็นตาหลุดเนาะ
เอาจากไหนก่อน
อ่า
คนหลังออกเลย
เรียบร้อยครับที่เด็ดครับ โดนแล้วแมงเมา
เองมาบ่เข้าปาก
แมงเมาบ่เขาเออบ่แม่นแล้ว <laughs> กอหลัง
ตอนมากินแมงเม่าเลย
เออ
แต่ยังว่าถุนกูเป็นหยังถุนนี่กูสั่งมาคือเป็นแต่เกาะอย่างเดียวเลยว่ะสองดอก
โอ้ อย่างงามเลย
อย่างง่ายเลย
เป็นหยังดอกถุงเดียวกันบ่แม่นบ่
โอ้บ่เกี่ยวตัวใหญ่กู
<laughs> เว้าเล่น
เพิ่นได้ตัวใหญ่กูก็ยิ้มแล้วเพราะกูอยากได้ตัวน้อยไปกิน
เออ <laughs>
กูยิ้มถ่าแล้วเพิ่นได้ตัวใหญ่มันก็แล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยก็มาเข่งกันจะได้ย่าง
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ตัวอาจารย์กูหัก
ของอีกแล้ว โตปลาครับโตปลา
ปล่อยแล้วมาเป็นแห้งตัวประกาศ
โอ้
เอาที่เลยเขาซื้อสปายให้เขาเป็นคนออกปาก
<laughs>
โอ้ยแต่มันมันเลยป้าน้องนี่เขาไป
ก็เสียบมันเนาะผมที่เรามันตัวใหญ่แห้งย่างน้อยเองเนาะ
โอ้มีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆเลย
เสียบ
ปลานิลก็เต็มที่ เอาเอาเอา
กูบ่ทันได้ตัวใหญ่น้ำเขาเลย
ลุยต่อลุยต่อเอาเซียนไทยเซียนไทยสู้ๆเขา
ว่างหันน่ะมันถือป้าน้ำเขาอยู่
เซฟดูละเซฟ
<laughs> ป้าแล่นไปหาเซียม
เราตัวหาตัวเจ็ด อย่างมานบ่ได้ครับมันบ่ฮู้เป็นขั้นนี้
อายุมันปิดหนาไว้
โอ้ยตัวปลากูแต่ละเถื่อ
โอ้ถือ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
แม่งเมากู
มันมีแต่ใส่นั่นเลยมื้อนี้
อย่างวุ้ย ซับมื้อนี้กูก็ได้แต่ตัวแนวนี้
เฮ้ยถอดแสบถอดแสบใส่นี่ละ
กินเลิกซับ
กินเลิกซ้ำ
ไอ้เย็ดเป็ดแม่งเมากูเอาไปเบิดโตเลย
อืม
มึงมื้อนี้ได้แต่โตซ้ำนี่ อาจารย์
โอ้ยใส่บ่บ่ตก ดอกแรกก็ได้เลยบ่อ้าย
โอ้ ก็บอกแล้วตัวให้เจียนสายสิบ จับคันเบ็ด
โอ้โหของแท้อีหลีว่ะ
นางสาวมีสี่หาใหม่มีโตบักงาม
โอ้ยคือว่าละลูกศิษย์กับอาจารย์เปรียบกันได้จังไดล่ะ
โอ้ เออ
บ่ให้นายนั่ง
<laughs> บอกบ่ออกเลย
ปล่อยวิชามาบ่เบิดนี่หว่า
เออบ่เบิดอันบ่กระป๊อดกระแป๊ดมันปล่อยอยู่
ปล่อยวิเด้อ มานั่งก้าวเดียวดับโตบักใหญ่
ชาปัญญามันบอกไอ้หนู
วิชาปัญญาบ่ทันออกได
ปั่นไปน้ำจมม่วนใส่ไปน้ำตัว
แล้วครับมาเดี๋ยวเสียเดียเพิ่นอีกแล้ว โอ้โห
ใส่น้อยใส่น้อย
หน่อยก็โตบังหันอยู่ โอ้ยมองหันทีนี้มันไปมันไปอ้ออยู่หันเหรอ ใช่ล่ะ
ปลา
ที่เด็ดที่เด็ดใช่ล่ะไปเดี๋ยวลามันไหน
โอ้ยปลา
เฮ้ยขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง
ปลาปิ่งหนึ่ง
<laughs> เสียน โอ้ เพื่อนนะครับ ซิงหลิวครับ โอ้
ปลาอย่างหนึ่งเดี๋ยวปลาอย่างหนึ่งเดี๋ยวปลาอย่างหนึ่งครับมื้อนี้
ยกโซ่เนี่ยยกโซ่เนี่ย โอ
ผม้ว่าหลายดอก
<laughs>
สิบ่คนมาทีหลังไว้ดอก
ใช่ล่ะเซียนเซียนมาทีหลัง โอ้โห พี่นะ โอ้ เอาขึ้นได้ยังไง
ใส่อีกตัวหนึ่ง
บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา ไป ถึงเมื่อกันแล้วนะครับ อันนี้อันนี้บ่ยอม
กำลังดอดอยู่ดอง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 อยู่
<laughs>
บอกแล้วเรื่องกันยกขึ้นมาปักกาหน่อยมันสิไปใส่
ไปครับ
ออกเบิด
มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ มื้อหลังค่อยมาเบิ่งใหม่ครับ บ๊ายบาย